กลาลาลาสวัสดีพวกนัก stream ทั้งหลายนะฮะอยู่กับจอนดี้และเหล่านะครับกับ Blade Slayer ขออภัยที่หายไป1 เดือนนะครับกลับมาแล้วนะฮะสัญญาว่าจะกลับมาลงบ่อยๆแล้วก็เอาจอนดี้มาเล่นให้พวกมึงดูบ่อยๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้จอนดี้นั้นมันเป็นราชาบ่อน้ำมันที่ดูไบแล้วนะครับนะมาได้ผัวที่นั่นใครอยากให้จอนดี้เล่นแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับนะและแน่นอนครับผมซื้อกันก่อนเลยนะ game pass โอ้โห ใครมันเอาแบบนี้มาจอนดี้เล่นวะเนี่ยแป้งเสียตังค์เยอะหมายเลยอันแรกเลยดีกว่า399เปิดไข่ได้ทีละ3 ฟอง เปิดไข่ได้เร็วขึ้น แม่เหล็กดูดชีวิต ใส่เพื่อนได้2 ตัว เก็บฮีโร่ได้เยอะขึ้นเอาเป็นอันเล็กแล้วกัน auto click แล้วก็ ultra lucky นะครับแน่นอนจอห์นดี้นั้นมัน <laughs> ดวงเกลืออยู่แล้ว double coin double power อันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้แต่ซื้อไว้ก่อนซื้อให้หมดเลยพี่น้อง VIP โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับหมดตูดออนไลน์เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ก่อนอื่นก็ต้องโปรโมทแบบตัวเองกันก่อน ANIME DESIGN เข้ามาเสร็จแล้วคุณจะเจอกับจอห์นดี้ลูกรักพญายมนะครับไม่ใช่นะครับมาถึงคุณจะเจอโซนต่างๆมากมายหลายอานิโมะเลยท่านผู้ชมฮะสามารถกดปุ่ม teleport ได้พิมพ์ Demon Slayer ก็ได้ฮะ warp ไปเลยนี่คุณจะเจอกับตัวละครมากมายอยากเบียวตัวไหนใน map อื่นก็จัดได้เลยส่วนผมอยากเบียวเป็นมูซันฮะกด E กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้แบบฟรีๆนะครับนี่ หรือจะกดซื้อได้เลยนะครับกดนี่ซื้อทั้งหมดได้เลยปุ่มเดียวเฟี้ยวทั้งงานนะครับบอกราคาเสร็จสรรพนะครับไม่ต้องมานั่งกดซื้อทีละชิ้นหรือมึงชอบกดซื้อทีละชิ้นก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะฮะลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะจ๊ะมีทุกตัวนะครับใน Demon Slayer นะครับมีหมดนะครับนี่วัยรุ่นโดนัทคุงก็มีโอ้ยเจ้านี่เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โห มาถึงแม่งแกว่งดาบโชว์ออนไลน์เลยไอ้ ของมันขึ้นไง ปิดเสียงตรงไหนวะพี่มีปุ่มปิดเสียงไหมเนี่ยสรุปกูเกมไม่มีปุ่มปิดเสียงแต่ไม่เป็นไรแต่ทำไมดาบจอห์นนี่กูยาวเหลือเกินเชื่อมันดาบอะไรเนี่ยนี่ใช่คาตานะจริงหรือวะเนี่ยมาดูกันก่อนว่าเกมมีอะไรบ้างตรงนี้อ้าวเดี๋ยวนะ แปลกๆทำไมกูรู้สึกแปลกๆเกมนี้มัน Demon Slayer ไม่ใช่เหรอ โยลูมึงมายังไงเนี่ยโอเคเอาอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไปไกลเลย นะฮะโอ้มีตัวละครจาก Demon Slayer ซื้อด้วยโอ้โดนัทคุงโดนัทคุงโอเคตรงนี้มีอ๋อ login รายวันได้ว้าวส่วนอันนี้ก็มี VIP ซื้อได้ spin ได้นะฮะเราจะมีโอกาสได้ดาบของโยรุอิจิใช่ป่าวะไม่ใช่แล้วก็ตอนนี้เรามีดาบอันแรกนะฮะเรามีตัวละครไหม ซื้อ VIP ไม่มีตัวละครเลยเหรอพี่ โอเคมีสัตว์เลี้ยงด้วย ร้านคงร้านค้าโอ้หลอกขายกันอีกแล้วกูซื้อไปเป็นล้านเลยเมื่อกี้ อ่ะมารับ quest ก่อนนะผู้ชมทันจิโร่ อยากเป็นสไปเดอร์ไหมไม่ใช่ เขาบอกให้เราไปจัดการเราอสูรชั่วชั่วหัว ว้าจ้าว้าว้า ตายแล้วก็ เราก็มาสุ่มสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สุ่มเพื่อนเรา โอ้มีโอกาส drop ดาบด้วยท่านผู้ชมแล้วก็มี drop ไข่ด้วย เพื่อน love จัดการดิ ต่อยมาเลยเพื่อน love easy แต่ดาบนี้มันไม่แรงเลยว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ VIP ปลดล็อก map แล้วกูซื้อไปแล้วไม่ใช่เลย VIP อ่ะหรือว่ามันซื้อไม่สำเร็จว่ะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรกูซื้อมาใหม่ได้เป็นไงซื้อละ <laughs> ได้โชรู้มาแล้ว ไม่เป็นแล้ว Demon Slayer กูจะเป็นและเพลงแม่งกระทึกชิบหายนะฮะ เจอดาบโยรู้ ปาดคอทีเดียวเท่านั้นแหละไอ้น้อง ป้าบตายหมดแล้วไม่สนลูกใครตาย quest เสร็จแล้วทันจิโร่โอเคมี quest ต่อไปด้วยว้าว เราข้ามได้เลยไหมน้อง แบบเรามีกี่ map เนี่ยด่านเนี่ยโอ้ teleport กูก็ยังไม่ซื้อเหรอไหนมีกี่ด่านโอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราข้ามไปบอสได้เลยไหมพี่แบบ ผมไม่ต้องการจะเอาอะไรทั้งนั้นนี่ตัวละ 8,000 กูก็ตบทีเดียวคิดดูละกัน ชาร์ป ดาบโยรุที่มันแข็งแกร่งเหลือเกินโอเคสุ่มตรงนี้หน่อยทันจิโร่จัดการ ไอ้นี่มันหน้าตาคุ้นๆนะทรงผมมันน่ะ ใช่หรือวะมันอยู่ใน Demon Slayer จริงเหรอตัวเนี้ยกูถามจริง เราซัดบอสเลยดีกว่าเดี๋ยวไอ้นี่อะไรอะ กูว่าเกมนี้มันก็แปลกๆเหมือนกันนะมันย้ำมั่วออนไลน์เหมือนกันนะเกมเนี้ยโอเคต้องใช้เงิน 15,000 ในการปลดล็อกด่านต่อไปงั้นเราจัดการบอสไปเลยละกัน โอ้เลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย auto click เลย กลัวอะไร พี่ระดับเทพอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวนะ <laughs> กูว่าบอสมันเก่งเกินไปว่ะ เราต้องทำอะไรสักอย่างเลยว่ะเราต้องเข้าร้านค้าเลยว่ะท่านผู้ชม <laughs> ได้เวลาเรียกลูกพี่ยูริจิ คูณ damage 4,000 ไว้มีดาบมีน้ำยาด้วยน้ำยา boost damage ก่อนเลยจังหวะนี้ <laughs> จัดไป เอาไอ้ตัวกระจอกออกไปลูกพี่ยูริจิเข้ามา มาแล้วไหนลองดูที่ดาบโยรุกูยาว โอ้โคตรแรงเลยพี่ชาย ว้าว มันต้องอย่างนี้ดิวะ ดูนี่มีลูกพี่ยูริจิกูแป๊บเดียวเท่านั้นแหละตายโหงหมดอ่ะ ไม่มีใครหยุดจอนนี่ได้ วิธีเล่นแบบบ้านรวยบ่อน้ำมัน ได้ดาบสุดเทพมาด้วย โอ้18เองเหรอพี่ ฟิวชั่นได้ด้วยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยดาบโยรุด้วย มันฟิวชั่นกันได้ด้วยอย่าแค่เป็น shiny เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยมี skill ด้วยมั้ยนี่โอเคเงิน 20,000 แล้วท่านผู้ชมไปที่อื่นกันต่อ เฮ้ย มาแล้วจ้า <laughs> กูมาที่อื่นแล้วดาบโยรุของเรานะฮะตอนนี้เป็นระดับ shiny นะผู้ชมยาโล โอริโอ5 บาท ที่นี่มีอะไรขายฮะไอ้หนุ่มนี่มันแต่งตัวเป็น <laughs> หน้าตาคุ้นๆไอ้เราสุ่มหน่อยละกันเงินเราพอไหมเนี่ยเฮ้ยเงินเราไม่พอ โอ้ยสุ่มตัวเดียวได้อยู่ โอ้ตัวเดียวก็หมดตูดเลยมีที่ขี่ด้วยนะผู้ชม โอ้ยไม่เป็นขายทุกอย่างจริงนะเกมเนี่ยกูเชื่อแล้วนะครับเกมมหาหลอกแดกตัง โอ้ยไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นตรงนี้อะไรโอ้ที่คาบดาบเหรอ ตีบวกดาบเนี่ยตีบวกนี่ดิ ไอ้แน่ ดาบกูต้องแรงที่สุดในโลกโอเคโอ้ระดับ1 trillion เลย โอ้ตัวที่นี่มันแข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องหาดาบอื่นแล้วแหละแบบเนี้ย ดาบที่แข็งแกร่งกว่านี้มันต้องมีนี่ไงดาบเบานี่ ปาบเข้าไปนะฮะท่านผู้ชมเราต้องเปลี่ยนมาใช้ดาบนี่เลยท่านผู้ชมโอ้แล้วกูไปอัปเกรดดาบนู้นตั้งนาน <laughs> โยรุแม่งไร้ความหมายเลยฮะ <laughs> ตัวเดียวเท่านั้นโยรุไร้ความหมายทันทีโอ้มีดาบมาอีกมีดาบมาอีกโอ้ยดาบแดงดาบแดง โอ้ย มันใช่ Demon Slayer จริงเหรอวะเนี่ยกูถามจริง โยริจิใช้เลยปาตะวันในน้องปาบเข้าไป ซุ่มหน่อยปาบเข้าไปโอ้กระจอกแท้ ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเราเล่นบอสเลยดีกว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันหน้าตาคุ้นๆนะอยู่ในไหหรือเปล่าตัวเนี้ยอ๋อมัน rebirth ได้โอ้โหกูก็เพิ่งรู้ <laughs> rebirth ดิ มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนี่ระบบ rebirth นี่แหละที่จะทำให้กูไปไกลขึ้น มันไม่มี rebirth auto เลยวะถามจริงดูดิกูฟันทีเดียวกู rebirth ได้เลยอะ <laughs> ของแท้แท้วะขออนุญาตพี่ rebirth ก่อนนะน้องนะให้ลูกพี่จอนนี่เราได้ทำการ rebirth ไปไกลๆก่อนเอาสักเลเวล10ก่อนเพื่อจะเก่งขึ้น ขอระดับลูกเทพเจ้าอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสนใจ ไม่ตัวนี้นะครับนี่เลยรวมดาบก่อนเลยน้องรวมดาบน้องรวมดาบโอเค ยังสู้ดาบนี้ไม่ได้นะ ดาบนี้ยังเป็นระดับ masterpiece อยู่ ไหนก็ดูดิ ลดกับเขาบ้างไหม โอ้ยังลดช้าอยู่นะเฮ้ยแต่เร็วอยู่เร็วอยู่ได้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 อยู่เอาหน่อยเอาหน่อยกูเล่นกับบอสนี่แหละ ดาบต่อไปใช้เงินเท่าไหร่ลูกเพ่เงิน1 ล้านเลยโห เป็นล้านเลยอะเพ่กูได้ดาบของไอ้นี่มาด้วยท่านผู้ชมชื่ออะไรนะดาบเรเดนเฮ้ยกูได้ดาบเรเดนมา มีด้วยเหรอวะ <laughs> มันมีอยู่ใน Demon Slayer ด้วยเหรอวะดาบเนี่ย ใส่ดิใส่ดิดาบแม่งแรงมาก 1,500 เลยนะดาบเนี่ยไหนน้อง <laughs> ลากหัวคมๆโอ้ยโคตรแรง ดาบที่ดีที่สุดในนี้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดูดิ บอสตัวนี้ก็เอากูไม่ลงไอ้หนุ่ม บอกได้คำเดียวไม่ได้แดกพี่ฟิวชั่นเลย3อันรวมกันกลายเป็นระดับ godly ฟันไม่กี่ทีตายโหงหมดนะครับโอเคแป๊บเดียวกูมีเงิน600,000แล้วนะผู้ชมฮะ <laughs> ง่ายจังวะแบบนี้ต้องซื้อบูทโกด้วยปะเนี่ย มีไหมบูทโกนี่มีซื้อเลยโอ้ยกูได้ดาบคิริตูดคุงนะผู้ชมกูได้ดาบคิริตูดคุง เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ระดับแบบ mythic เลยปะเนี่ยดาบคิริตูด เชี่ยนี่ Demon Slayer จริงปะเนี่ย ว่าเริ่มไม่ใช่ละ แปลกๆนะ เกมเนี่ยปากบอกดาบพิฆาตอสูรแต่เนื้อในแม่งยำอนิเมะรวมกันเลยนี่ว่าโอเคเลยไปที่ต่อไปเลยท่านผู้ชมฮะโอเคเรียบร้อยไป go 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 สถานที่ต่อไปมาแล้วฮะตอนนี้เราอยู่ในเฮ้ยปราสาทไร้ขอบเขตนะท่านผู้ชมตอนนี้ฮะเราใส่ได้ทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับโอเค ร้อยแรงแกงหุบแล้วเราสามารถเพิ่มเลเวลให้เขาได้ด้วยเนี่ย ด้วยการทำไงแดกคนอื่นโอเคสวยมี quest ให้ทำด้วยแต่ระดับผมไม่ทำอยู่แล้วมี raid ด้วยนะลง raid ได้ด้วยนะ ใช้เงิน800,000ในการลง raid นะผู้ชมอยากรู้เหมือนกันว่า จะขนาดไหนกันเชียว ไว้ดาบนี่ damage 50 ล้านเลยเออจริงปะเนี่ย599 damage 50 ล้าน ใช่เออ <laughs> ขอพี่ลองซื้อหน่อยละกัน ว้าวจริงด้วย เฮ้ย damage มึงเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ย what the hell motherfucker โอ้โหนี่สามารถปลดล็อกปานได้ด้วยท่านผู้ชมนี่แค่มีปานแล้วกู แล้วมันทำไงไงแต่ขอ rebirth ก่อน rebirth ก่อน นี่หรือเปล่าปานที่นี่หรือเปล่าไม่ใช่ที่นี่คืออะไรมี perk มี stat ด้วยเหรอ599ไหนขอดูดิทำอะไรได้บ้างไอ้โดนต้มปะเนี่ยโดนต้มปะเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วโดนแล้วเจ้าที่โดนแล้วส่งนี้โดนแล้วแน่นอน เสีย Robux ฟรี <laughs> ขอพี่ลง raid หน่อยน้อง พี่อยากรู้ว่าความสามารถของจอร์ดี้ตอนนี้เนี่ยเป็นเสาหลักได้หรือยังนะครับเขาจะเป็นเสาหลักแห่งปานตะวันได้หรือยังนะครับอะไรเนี่ยระดับยากสุดอะมีไหม โอเคที่นี่ easy โอ้ยปลดล็อก easy ก่อนได้เลย มาเด้ กลัวที่ไหน โอ้ย ไอ้ เสโมโกโลสกาซากุระบังใครไม่ใช่นะคนละเรื่องกันน้ำบีดมาพวกโชละปาเปะ ทีเดียวปาดหนองออนไลน์อ่ะ <laughs> รู้จักหรือเปล่า ปาดหนองอ่ะน้อง พังหาย เว้ยโอ้ย มีฮันเทงงูอยู่ที่นี่ด้วย เอ็นมุงเอ็นมุ ปาดทีเดียวพอพวกเนี้ย <laughs> วิธีเล่นแบบบ้านรวยเอาบอสเก็บไว้ก่อนนะบอสนะให้มันง่ายเกินไปแล้วพี่ชาย ปานสัตว์น้ำ ฟับฟับ auto ฟับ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 นี่ เรียบร้อยได้ดาบเทพมาด้วยแล้วเราก็ออกเลยโอ้มันง่ายเกินไปหรือเปล่า dungeon นี่เขาเรียก dungeon แล้วเว้ย โอเคแล้วนี่เงินเราก็ครบแล้วท่านผู้ชมครับไปด่านต่อไปกันนะฮะอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับว้าว มาแล้วก็ยังขายเมฆเหมือนเดิมแล้วก็มีตัวละครให้ปลดล็อกเหมือนเดิมมีดาบหลอกขายเหมือนเดิมนะครับซื้อดิฮะดาบแม่งอลังการเหลือเกิน จอห์นนี่ต้องใช้ดาบเทพเท่านั้นไอ้น้องระดับ 3.7 billion ชัว อุ้ย ฟันยังไม่ค่อยเข้านะเนี่ย ต้องฟันเยอะๆก่อนใช่แล้วต้องไถนาเยอะๆของจริงอยู่แล้วจอห์นนี่อ่ะ เกมแม่งน่าจะมีประมาณนี้แล้วคุณผู้ชมฮะแต่อยากรู้วิธีปลดปานน่ะอยากใช้ปานกับเขาบ้างทำไงวะเรียกได้ว่าเล่นจนปลดก็เยอะแล้วเหมือนกันท่านผู้ชมฮะจริงมันก็มีด่านอีกเยอะเลยนะฮะแต่ก็คร่าวๆไว้แค่นี้ก่อนละกันสำหรับจอนดี้นะครับอยากให้จอนดี้เล่นแบบอะไรนะฮะคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับ ไปละ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป